โหลดปุ๊บ แล้วตอนนี้ไปหาคอนเทนต์นี่เนาะ ตะกี้เอาปกไปเนาะ นี่คอนเทนต์นี่เนาะ
ค่ะ
เนาะ
เป็น
โอเคเนาะ
หรือยังคะ
เออ
คอนเทนต์แล้วโอเคเลยครับโอเคเลย
อ๋อ คอนเทนต์
นี่นะ PDF
ครับ ถูกต้องแล้วครับ
โอเค
ตอนนี้มันกำลังโหลดอยู่
จ้ะ
ตั้งชื่อเรียบร้อยเนาะ เป็นคอนเทนต์แล้วครับ กำลังอัปโหลดอยู่
จริงๆ ถ้าเอาวิธีง่ายอย่างก็ได้ค่ะ เอาประวัติภูมิปัญญาที่ทำข้าวแต๋นแต่ละรุ่นขึ้นมาใส่ก็ได้นะ มีรูปแล้วแบบมีประวัติก็ได้นะคะ จะเป็นรวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่นได้เหมือนกัน
เนาะ เดี๋ยวจะไปที่แพงแล้วรวบรวมมาอย่าง
ค่ะ ได้เลย ภูมิปัญญาทำขนม
อย่างรูปเฮาบ่ใส่อัลบั้มเนาะ เฮามาเป็น
ค่ะ ใช่ แบบนี้เลยค่ะ
เขาได้เซฟแล้วเนาะ แล้วแล้วเนาะ ถ้าขึ้นอย่างนี้
ใช่ครับ Save and close ได้เลย
Save and close
แล้วก็เข้าที่ My Bookcase krutoom chalermsook ได้เลยครับ
ไหน My นี่อยู่ไหนคะ
ซ้ายสุดเลยครับ ซ้ายสุด
อ๋อ นี่นะคะ
ครับ
ที่ของชื่อครู
แล้วก็คลิกที่ชั้น อ๋อ แล้วก็ add book เข้ามาเลย
Add book อ๋อ ตรงนี้ ครับ วันนั้นไม่ได้ทำ add book มันเลยไม่โชว์อ่ะ
เขาก็เลือกที่ default นี่เลย สองเล่ม
นี่นะ
ครับ
อ๋อ default ข้างบนนี่ default ใหม่
กดเลือกเลยครับ สองอันเลย
อ๋อ สองอัน
เซฟเลย
อ๋อ นี่ตรงนี้นะ จะบอกให้จำเนาะ วันนั้นที่ไม่ขึ้น
มาเลือกหนังสือเข้าชั้นครับ แล้วตอนนี้ก็ชื่นชมหนังสือเราได้เลย
นี่นะ
เราจะแชร์ส่งให้เขาได้เลยครับ นี่มาแล้ว เปิดดูหน้าปก
นี่สวยเนาะ
เนื้อหาได้ สามารถเปลี่ยนสีเฟอร์นิเจอร์นี่ก็ได้
นี่มันสวย เออ เราไม่ต้องวิวเนาะ
วิวเลย
วิวเลย แต่มีหน้าเดียวนะครู ค่ะ ค่ะ เปิดเนาะ ค่ะ แล้วทีนี้จะกลับ แล้วเราออกเลยอย่างนี้หรือว่าตรงนี้อ๋อ
ครับ
คืนตรงนี้เนาะ
แม่นครับ แล้วก็
แล้วก็คลิกแหม ครับ เพื่อจะเปิดดู วันนี้อันนี้หลายหน้าแล้วเนาะ เดี๋ยววิวพอให้เปิดหน่อย ค่ะ เราคลิกตรงนี้เนาะ
ครับ คลิกไปทางขวามือได้เลย
ขวานี่ก็มีปุ่มนี่
อ๋อ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ อ๋อ
อันนี้ก็กากบาททิ้งได้เลยครับ เป็นโฆษณา
เนาะ มันขวาง มันต้องทำบ่อยๆ เนาะ
ดูเลิศนะคะเนี่ย โอ้
เออ นะ
แต่งเป็นเล่ม
เปิ้นว่า
เลิศอลังการค่ะ ดูเลยไหม สวยไหมคะ สวยมากคุณพี่ เห็นไหม
เล่นแบบว่า บ่เอาเลอะเทอะนะ คุณพี่จะชอบ
ค่ะ ได้ค่ะ
นิดๆ หน่อยๆ เนี่ย
อย่างนี้แหละค่ะ คืออันเนี้ยมาอ่อน เอามาต้อง